เสียงกรีดร้องโหยหวนของชายร่างสูงหุ่นเฟิร์มใบหน้าหล่อเหลากำลังจะกลายเป็นอุบาทว์เพราะท่าทางร้องไห้งอแงทำเอาฉันหน่ายใจ
อินหลิง พี่ไม่อยากไปเลย ไม่อยากไปจากน้องเลย ข้าไม่อยากทิ้งเจ้าให้อยู่คนเดียวอ่ะ
ท่านพี่รีบไปสักที ข้าอยู่คนเดียวได้ ฉันเบ้หน้าเอื่อมระอาใส่ผู้เป็นพี่ชาย ใช่แล้ว ฟังไม่ผิดหรอก คนตรงหน้าคนนี้คือพี่ชายของฉันเอง หลังจากที่ชายหนวดขาวรุงรังคนนั้นเก็บฉันมาเลี้ยง ตะลุงนั่นแนะนำฉันให้กับลูกชายของเขา จากนั้นก็ยัดเยียดฉันให้กลายเป็นน้องสาว ตอนแรกดูเหมือนเขาจะไม่ชอบ แต่ไปไปมาๆ ไม่รู้ทำไมถึงสลอนหน้ามาหาฉันทุกวัน และอย่างที่เห็น ตอนนี้เขากลายเป็นซิสคอนเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ฉันอายุได้ห้าขวบ พี่ชายอายุได้สิบสองขวบ อยู่ๆเจ้าพ่อบุญธรรมไร้ความรับผิดชอบนั่นก็หายตัวไป ทิ้งไว้เพียงจดหมายหนึ่งฉบับบอกว่าจะไปตามหายอดดวงใจที่หุบเขาเร้นลับ ให้ตายสิ อายุขนาดนั้นแล้วยังจะวิ่งไล่ตามหาเมียที่หายไปอย่างนั้นหรอ แล้วทิ้งลูกชายอายุสิบสองขวบไว้ที่บ้านคนเดียวเนี่ยนะ ไม่สิ ตอนนี้มีฉันที่อายุห้าขวบเป็นภาระอยู่ด้วยนี่นะ เฮ้ เจ้าพ่อบ้า กลับมานะ มารับผิดชอบหน้าที่ด้วยสิ
อินหลิง ถ้าพี่ไปก็เหลือเจ้าคนเดียวแล้วนะ เจ้าไม่เป็นไรหรอ ไม่เหงาหรอ ไม่กลัวหรอ
ใบหน้าหล่อสีหน้าอ้อนบาทาพยายามมองฉันอย่างบ้องแบ๊ว ทว่ามันหาได้มีผลใดๆต่อฉันไม่ ไม่ ฉันตอบไปแบบไม่ต้องคิด เรื่องอะไรที่จะต้องติดตามพี่ชายไปให้เหนื่อย ฉันเกลียดการเดินทาง ทั้งน่าเบื่อและน่ารำคาญไปพร้อมๆกัน สู้นอนอยู่ที่บ้านใช้ชีวิตง่ายๆดีกว่า
อืมเย็นชา
พี่ชายที่น่ารำคาญทำหน้าจ่อยแบบทุกทีที่โดนฉันด่า ซึ่งไม่ว่าจะมองกี่ครั้งก็ทำให้ฉันรู้สึกขัดใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเอาใบหน้าหล่อๆนั่นมาทำแบบนั้นนะ เดี๋ยวฉันก็โดนข้อหารังแกชายงามหรอก ท่านรีบไปได้แล้ว ข้ายังต้องไปซักผ้านะ ไหนจะรดน้ำผักอีก รู้ไหมว่าข้ายุ่ง ฉันออกแรงดันหลังอีกฝ่ายให้เดินออกจากรั้วบ้านไป
แต่อิงเอ๋อ ข้าไม่ได้เจอเจ้าอีกนานเลยนะ พี่ชายคิดถึงเจ้าอ่ะ
เขาพลิกตัวกลับมารั้งฉัน เข้าไปสู่กับอกของเขาพร้อมกับก้มหน้ามาคลอเคลียหัวของฉันจนอยากจะดันออกไปไกลๆ ถ้างั้นก็รีบไปรีบกลับเสียสิ ฉันอยากจะชักสีหน้ารำคาญ
เอาอีกแล้ว นิสัยขี้รำคาญของหลิงเอ๋อนี่ไม่เปลี่ยนไปเลย
พี่ชายมองใบหน้าของฉันราวกับสุขใจ ทำให้ฉันได้แต่มองเขากลับด้วยความว่างเปล่า นี่ฉันกำลังทำหน้ารำคาญนายอยู่นะ เป็นมาโซคิสหรือไงกัน หนวกหูน่า รีบไปสักที แล้วอย่าลืมของฝากล่ะ และถ้าไม่มีแล้วก็โดนดีแน่ ฉันจ้องหน้าเขาด้วยสายตาคมกริบ ใช่แล้ว ถ้ากลับมาโดยไม่มีของฝากแล้วก็ฉันจะเล่นมันให้ตายตรงนี้แหละ
อืม ก็ได้ งั้นพี่ไปแล้วนะ ไปจริงๆแล้วนะ
เขาเดินไปได้สองสามก้าว จากนั้นก็หันกลับมา แล้วก็วนลูปแบบนี้อีกสองสามรอบ จนฉันจนต้องหันหลังกลับเข้าบ้านแล้วปิดประตูใส่หน้าเป็นการตัดปัญหา เฮ้ย จบเรื่องสักที เหนื่อยชะมัด เอาล่ะ ฉันขออธิบายใหม่นะ หลังจากที่ตาลุงหรือท่านพ่อทิ้งให้ฉันกับพี่ชายอยู่เพียงลำพังตอนที่ฉันอายุได้ห้าขวบ พวกเราก็พยายามมีชีวิตรอดด้วยกำลังของตนเอง พี่ออกไปทำงานฉันก็พยายามปลูกผัก แต่ดูแล้วจะไม่รอด สุดท้ายฉันก็เลยออกไปทำงาน แล้วให้พี่มาปลูกผักแทน อะไรนะ บทบาทมันสลับกัน เปล่า ความจริงแล้วพี่ก็ออกไปทำงานด้วยนั่นแหละ เพียงแต่ว่าต้องกลับมาปลูกผักแล้วก็สลับกับสอนฉันดูแลมันไปพร้อมกัน ดูท่าจะเหนื่อยสินะ เพราะงั้นฉันขอปรบมือให้กับความพยายามของเขาจริงๆฉันก็เหนื่อยนะ เหนื่อยตอนที่พี่ชายที่รักวิ่งมาอ้อนเนี่ยแหละ เหนื่อยจัง ลูบหัวให้หน่อยบ้างล่ะ ขอหนุนตักบ้างล่ะ คืนนี้นอนด้วยกันนะ พี่นอนไม่หลับบ้างล่ะ แกเป็นเด็กสามขวบหรือไง ก็อยากจะโกนไปแบบนั้นนะ เห็นแก่ที่ทำให้ฉันสุขสบาย ฉันจะหยวนหยวนให้แล้วกัน ทว่าหลังจากผ่านไปสิบปี ตะลุง เอ้ย ท่านพ่อก็ยังไม่กลับมา สุดท้ายพี่ชายก็ทนไม่ไหวตัดสินใจเดินทางออกไปตามหาเป็นที่มาของเหตุการณ์เมื่อครู่ ฮ่า เอาล่ะ นอนต่อดีกว่าเรา ไว้ตื่นแล้วค่อยไปซักผ้าละกัน ฉันตัดสินใจหันหลังเดินกลับเข้าห้องส่วนตัว บ้านหลังนี้ไม่ได้ใหญ่มาก มีสองห้อง หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว แต่เพราะมีฉันที่เป็นเด็กผู้หญิงเพิ่มเข้ามา ด้วยความรักลูกหลงน้อง ท่านพี่และท่านพ่อจึงตัดสินใจตัดไม้ต่อเรือนเพื่อให้ฉันโดยเฉพาะเป็นเรือนเล็กๆแต่ไม่ยอมสร้างห้องครัวให้เพราะกลัวว่าฉันจะไม่ยอมออกจากเรือนมาเจอหน้าพ่อกับพี่ชาย เฮ้ ตอนนั้นฉันเพิ่งสามขวบนะ ทำไมต้องกังวลขนาดนั้น ที่สำคัญให้เด็กอายุสามขวบลุยงานครัวทุกอย่างเลยเนี่ยนะ ว่าแต่เด็กสามขวบถือกระทะไหวด้วยเหรอวะ ฮ่า ง่วงชะมัด ยังเช้าอยู่เลย พรุ่งนี้หยุดด้วยสิ นอนมาทั้งวันเลยดีไหมเนี่ย แต่สุดท้าย ฉันก็ต้องเดินไปรดน้ำผักและขนผ้าไปซักแก้เซ็ง เอาเถอะ คิดซะว่าทำเผื่อส่วนของพรุ่งนี้ และในระหว่างที่ฉันกำลังกลับจากการซักผ้า ที่ตรงนั้นก็มีคนนอนสลบอยู่ ใช่ ตรงนั้นแหละ หน้าบ้านของฉัน เฮ้ย ฉันเบ้หน้า ลอบมองเขาเล็กน้อย ก่อนจะทำเมินแล้วเดินเข้าบ้านไป เมื่อแน่ใจว่าเขาจะไม่ใช่พ่อ พี่หรือญาติฝ่ายไหนของฉันที่กลับมานอนตายหน้าบ้านตัวเอง ใครสั่งใครสอนให้มานอนตายหน้าบ้านคนอื่นเขา รู้ไหมว่าเก็บศพมันน่ารำคาญนะ ฮะ คิดว่าฉันจำเป็นต้องมีคุณธรรมสูงส่งช่วยเหลือคนเจ็บเสมองั้นหรือ เอาอะไรมารับประกันว่าแท้จริงแล้ว คนที่เจ้าช่วยไม่ใช่ฆาตกรหั่นศพที่มาแกล้งนอนสลบอยู่หน้าบ้าน และพี่ชายเตือนว่า อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า ดังนั้นฉันควรจะระวังเขาถูกไหม คนที่นอนสลบอยู่หน้าบ้านฉันเป็นผู้ชาย ตามกฎของสตรีที่ดีไม่ควรพาผู้ชายเข้าบ้าน เพราะงั้นฉันควรปล่อยให้เขานอนพักอยู่ตรงนั้น หลังจากที่ฉันตากผ้าเรียบร้อย ฉันก็เดินไปหาอะไรกินเล่นในครัว แล้วก็ยกน้ำชามาจิบที่ห้องพร้อมกับอ่านหนังสือที่พ่อกับพี่ขนมาให้อ่านแก้เบื่อไปพลางๆ จากนั้นก็เข้านอน ฮ่า เมื่อฉันตื่นขึ้นมาตอนเช้า แล้วเดินไปหน้าบ้านเพื่อจะดูว่าคนเมื่อวานไปหรือยัง ฉันก็พบว่า เฮ้ย มันขยับเข้ามาว่ะ ฉันถอยหลังกรูด อะไรน่ะ มันน่ากลัวนะ นี่ถ้าพี่อยู่ด้วยคงจับมันเหวี่ยงไปทิ้งแม่น้ำแน่ๆ แต่ตัวเขาใหญ่ขนาดนั้นฉันคงลากไปไม่ไหว ดังนั้นฉันจึงทำเมินอีกครั้งและออกไปหาของป่ามากักตุนไว้ เมื่อฉันกลับมา ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองอีกหรือเปล่าว่าไอ้บ้านั่นขยับเข้าใกล้บ้านอีกแล้ว จากตอนแรกมันนอนอยู่หน้าประตู ตอนนี้มันคงนอนอยู่ตรงทางปูอิฐเข้าบ้าน เฮ้ย นี่มันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไร เพราะดูเหมือนอีกฝ่ายจะค่อนข้างไม่สบาย เพราะว่ามันยุ่งยากถ้าจะมีใครมาตายตรงนี้ ฉันจึงใจดีไปหยิบหมอนกับผ้าห่มแล้วก็ร่มกันแดดมาปักไว้ให้เขาพร้อมกับจัดท่าให้นอนดีๆ ขอโทษนะพี่ชาย แต่ฉันทำให้ได้เท่านี้จริงๆ ฉันพูดพึมพำกับเขาเบาๆ แล้วก็เดินกลับเข้าไปชงชากินในห้อง จากนั้นก็ปีนขึ้นเตียงแล้วผล็อยหลับไป เสียงคล้ายโต๊ะขยับเรียกสติให้ฉันตื่นจากความฝัน เมื่อลุกขึ้นขยี้ตาอย่างสลึมสลือ ก็เห็นเหมือนเงาดำตะคุ่มตะคุ่มบางอย่างจับขาเก้าอี้ไม้เตี้ยของฉันอยู่ ฉันอยากจะกรีดร้อง ถ้าไม่ติดว่าแสงจันทร์จากหน้าต่างส่องสว่างให้เห็นไอ้เงาตะคุ่มที่ว่านั่น เฮ้ย ฉันทักเขาด้วยเสียงต่ำ สีหน้ามืดครึ้ม รู้สึกอยากจะเอาไอ้เก้าอี้เจ้าปัญหานั้นฟาดใส่คนที่เหมือนจะนอนสลบอยู่ ถ้าจะคลานมาขนาดนี้ ทำไมไม่ปีนขึ้นเตียงเลยล่ะ หึ ฉันพูดประชดแดกดันเขา ถ้า ถ้าได้ก็ดีนะ เสียงไอ้เวรนั่นดันตอบกลับมาอีก เออ ช่วยก็ได้ น่ารำคาญเป็นบ้า สุดท้ายแล้ว ฉันก็เก็บคนเข้าบ้านมาจนได้ ให้ตายสิ นี่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ยรู้ไหม แล้วอย่าบอกนะว่าฉันต้องดูแลเขา นรกสิ ฉันขออยู่อย่างสงบสงบคนเดียวได้ไหม